เรียนดีกีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำคุณภาพ โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเสือ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสิบ หมู่ หนึ่ง ตำบลหัวเสือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเสือ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวพุธิตาคำเหลือ องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง ด้านผู้เรียนดีมีความสุข ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยกิจกรรมกีฬา ได้รับการพัฒนาเสริมสร้างร่างกายด้วยโครงการอาหารกลางวันและโครงการอาหารเสริมนม มีภูมิต้านทานทางสังคมด้วยทักษะการปฏิเสธให้ตนเองพ้นจากยาเสพติด ด้วยโครงการต่อต้านยาเสพติดในเด็กนักเรียน และการป้องกันตนเองจากหลักสูตรลูกเสือจู่โจม รวมถึงการฝึกทักษะการเอาตัวรอดจากเหตุฉุกเฉิน ซึ่งผลจากการที่นักเรียนมีสุขภาพดี และมีภูมิต้านทานทางสังคมที่ยอดเยี่ยม ทำให้ผู้เรียนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีวินัย รู้หน้าที่ และฝึกความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จากกิจวัตรประจำวัน ซึ่งผลจากการที่นักเรียนมีวินัย มีจิตสาธารณะ และความรับผิดชอบนั้น ทำให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้น ให้ความสนใจในการเรียน ทำให้มีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษาในกลุ่มสาระต่างๆ จนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองชอบหรือถนัด นักเรียนได้รับการพัฒนาจิตใจ ผ่านโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ณ วัดหัวเสือ ซึ่งผลจากการดำเนินงานทำให้นักเรียนมีจิตใจสงบ มีสมาธิในการเรียนมากขึ้น องค์ประกอบด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรดีมีความสุข โรงเรียนมีการปฏิรูปและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครูและบุคลากรในองค์กรได้ โดยมีแผนการดำเนินงานที่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนการสอน ที่นักเรียนมีความสุขในการเรียนการสอน โดยการมีส่วนร่วมของครูและชุมชน และมีการบูรณาการการเรียนรู้ในวิชาต่างๆ เพื่อสอดคล้องกับบริบทภายในโรงเรียนและท้องถิ่น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูผู้สอน มีการติดตามประเมินผลร่วมกันภายในโรงเรียนอย่างน้อยปีละสองครั้ง โดยมีโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเสือ มีความสามารถในการขับเคลื่อนดำเนินงานกิจกรรม ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ โดยมีการแบ่งงานตามโครงสร้างการบริหารงานไว้อย่างชัดเจน เพื่อกำหนดหน้าที่และความรับผิดชอบ มีการมอบหมายงานให้ตรงกับความรู้ความสามารถของครู อย่างเป็นระบบ คณะครูได้รับการพัฒนาตนเอง ทั้งในระดับสถานศึกษา กลุ่มโรงเรียน และระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการพัฒนาสื่อวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอน จัดหาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการบริหาร การบริการการเรียนการสอนที่เหมาะสม ทันสมัย และสอดคล้องกับความจำเป็นของครู ผู้บริหารปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี กระตุ้นให้ครูมีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงานที่มอบหมาย ส่งเสริมให้ครูคิดแก้ไขปัญหา ตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ยกย่องชื่นชมความสามารถในการปฏิบัติงานและผลงานของครู องค์ประกอบด้านที่ สาม ด้านสภาพแวดล้อมดีมีความสุข โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเสือมีการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เพื่อให้บริบทของโรงเรียนสะอาด อาคารมีความแข็งแรงปลอดภัย มีจุดเช็คอินเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีห้องเรียนที่สะอาด มีการจัดตกแต่งแหล่งเรียนรู้ภายใน มีอุปกรณ์การเรียน สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย สุขามีความสะอาด ผ่านการรับรองว่าเป็นสุขาดีมีความสุข องค์ประกอบด้านที่ สี่ ด้านชุมชน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาดีมีความสุข โดยโรงเรียนมีการตั้งกลุ่มเครือข่ายความร่วมมือ ทั้งในระดับผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา โดยช่องทางติดต่อสื่อสาร ผ่าน ไลน์ เฟซบุ๊ก เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบาย กิจกรรมการจัดการศึกษา และแผนพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และทางโรงเรียนได้มีการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวก และวัฒนธรรมกับชุมชน ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น งานประเพณี งานบำเพ็ญประโยชน์ และโครงการจิตอาสา